เอาละก็ต้องกราบสวัสดี ดัดสวัสดีนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับผมนะครับ BC TV Channel นะฮะ วันนี้ผมจะพาไป สอนนะครับว่า วิธีการแบบว่า ให้คนดูแบบว่าเข้ามาเห็นของเราได้ยังไง ก็มีวิธีแรกนะครับที่ผม คิดเองหรืองงๆไงก็ไม่รู้ก็สมมติผมจะตั้งเป็นวิธีลง Camtasia ใช่ไหมครับ ผมก็ สมมติผมลงไปวิธีลง Camtasia Studio นะครับ สมมติเป็นผมเนี่ยผมจะหา แบบว่า วิธีลง Camtasia ผมก็จะกดใช่ไหมวิธีลง แคม ใช่แคม Camtasia Camtasia ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะฮะก็ให้เรากดเข้าไปปุ๊บกดก๊อปมาปุ๊บแล้วเราก็ไปช่องของเรา แล้วเราก็ กดปุ๊บ เอาโอเคแล้วก็กดเปลี่ยนนะฮะ กดเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บมาใส่ตรงนี้ โอเคแล้วก็ใส่ปุ๊บ เราก็จะได้แบบตามที่เราอยากได้หรือว่าเราจะต้องกดเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือ Google อะไรวะ Google อะไรอย่างหนึ่งนะฮะก็ไว้สำหรับดู ใช่ป่าวะ ผมขอแป๊บหนึ่งนะฮะ Google ไม่ใช่ Play แน่นอน Google Drive เหรอใช่เปล่าขอดูก่อนนะฮะไม่ใช่ Google ไม่ใช่ Google Drive ดิผมจำไม่ได้แต่ว่าวิธีนี้นะฮะก็ใช้ได้นะครับก็แค่ปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยแล้วก็หาว่าคนดู เนี่ย อันไหนคนดูเยอะสมมุติผมเข้าไปวิธีลง Camtasia ปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บ อย่างนี้ 15,000 6,000 อย่างนี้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 มันยังถือว่าน้อยใช่ไหมครับเราก็กด วิธีลง Camtasia แล้วก็ลบออกไป ปุ๊บแค่นี้ปุ๊บ ดูอย่างนี้ โอเคตรงนี้ 5,000 1,800 6,000 6,000 ของคนอื่นนะครับก็500 380 บ้าง200 บ้าง 1,000 บ้างอันนี้ของผมเองเพิ่งลงไป11 นาทีสดๆเลยเนี่ย 2,000 บ้าง 12,000 บ้าง ก็จะมีวิธีลง ถาวรแป๊บนึง โอเคอันนี้ก็เป็นพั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 นหมื่นหมื่นโอเคเราก็จะมาดูอย่างนี้ดีกว่า สอนลง Camtasia Studio ถาวร กดเข้าไปครับ 15,000 100 300 อะไรเงี้ย เราก็จะดูครับว่าอันไหนมันเยอะสุดสำหรับแบบว่าคนดูอย่างเงี้ย โอเค ลองลบออกดู อย่างเงี้ย 30,000 10,000 อย่างเงี้ยเราควรแบบว่า ก๊อปปุ๊บไปลงเลยอย่างเงี้ย ไอ้นี่สอนลงติดตั้งใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอลองแบบว่า ขอแบบว่าให้เครดิตนะครับคุณ SKY Channel นะครับก็ แป๊บหนึ่งใจเย็นพี่ เราขอก๊อปหน่อย โอเคเราขอก๊อปแค่ตรงนี้โอเค เราก็จะมาดูอย่างนี้นะฮะ สมมุติมันเป็นอย่างนี้ฮะ 30,000 ปุ๊บ 5,000 1,000 1,000 1,000 15,000 อย่างเงี้ย คือใช้ได้นะฮะ อย่างเงี้ย ตั้งแต่ 3 อันดับแรกลงไปก็ใช้ได้แล้วอะ 30,000 ปุ๊บ 5,000 ปุ๊บ 1,000 ปุ๊บ 1,000 ปุ๊บ โอ้โห ชัดเจนฮะ ก็วิธีทำครับ ก็กดก๊อปด้านบนอย่างนี้ฮะ แล้วก็ เอาละก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมใจเย็น เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ใจเย็น บ้าติดลิขสิทธิ์ตัวเอง <laughs> โอเค แล้วก็มาใส่เงี้ย แล้วก็ เอามาใส่ บึกบึกอย่างเงี้ย แต่ผมนะครับ วิธีผมนะครับ คือเอามาลงตรงนี้นะครับ คือเป็นวิธีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้ผลนะครับ ก็ต้องใส่ตรงนี้นะครับ ใครไม่ใส่นี่ถือว่าพลาดมากเลยนะครับ เวลาใครกดปุ๊บ อ้าว เจอของเรานี่ดูดูดูอะไรเงี้ย ยอดวิวขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใส่อย่างนี้นะครับ แตกต่างกันมากเลย สมมติผมไม่ใส่ปุ๊บ วิวผมอาจจะตกเหลือประมาณ 100 200 บ้างอันเนี้ย แต่ถ้าใส่ไปบางทีวิวขึ้นเป็นหมื่นอย่างนี้ก็มีนะ โอเค เราก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อย โอเคนะ เดี๋ยวผมลองก๊อปอันนี้ลองไปดู อย่างนี้ของผม โอเค กดไปแล้วใช่ไหม ของผมมันไม่ขึ้น ไม่ขึ้น มันขึ้นอยู่ไหน มันขึ้นอยู่ไหน ลองกดไปดูฮะ มันอยู่ไหนวะ ลองกดไปดูเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ตรงประเด็นสักทีนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ก็ไม่ก็เราก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เขียนว่าวิธีลง Camtasia อย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ย ของผมดูว่าของผม เอ๊ะ เนี่ยไง เห็นป่ะ ของผมมันมีขึ้นเลยเนี่ยว่า อยู่อันดับที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ย อยู่อันที่ 9 เนี่ย ติดอันดับ 10 อะ top 10 อะ เป็นไง บอกแล้วเนี่ยประมาณ เนี่ยดูดิ ประมาณ 7,000 กว่ารายการน่ะ คุณคิดเอาเองแล้วกัน เนี่ย คุณคิดเอา ผมว่ามันดีนะ เนี่ย แล้วมีตัวกรองใช่ไหม ตัวกรองปุ๊บ 4K HD อะไรวะ แป๊บนึงขอดู 4K ก่อน What the fuck อ๋อ ไม่ใช่ โอเค อันนี้ก็ปล่อยๆไป ก็มันจะมีตามเวลาชั่วโมงวันที่นะฮะ ก็ อ๋อ จำนวนการดู ถ้าเรากดจำนวนการดูนะครับ ก็มีหมื่นกว่าอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรวะ สอนลงสอนสอนลงอะไรงั้นเลย เนี่ยส่วนมากก็จะมีการวิธีเขียนว่าสอนลงอะไรเงี้ย วิวขึ้นจะเยอะมากกว่านะครับ ผมแนะนำ อันนี้ผมแนะนำนะฮะ โอเค เนี่ยของผมไม่มีขึ้นเลย ไม่มีติดอันดับท็อปเลยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีขึ้นผมกดไปตรงนี้ไง กดจำนวนการดู โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่น้องๆคนไหนที่อยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็บอกได้นะครับ ฝากแบบว่า เม้นมาเลย เม้นมาเลยอะไรเงี้ย ผมก็ยินดีรับนะครับ แต่ว่าผมจะหาวิธีได้หรือเปล่านี้ก็ ไม่รู้นะฮะ ก็โอเค สำหรับวันนี้ผม Bill CTV Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย